อ่ะเอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทุกคนนะครับผม บอกบอกเรื่องนี้ดีกว่า bulk maintain แล้วก็ lean เนี่ยคือมันต้องทำยังไงนะครับ ในเชิงของทฤษฎีนะครับผมที่สิ่งที่เราต้องปฏิบัติกับไปกับมันเนี่ย bulk คืออะไร lean คืออะไร maintenance คืออะไรนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผม ไปกันเลยนะครับผม วิธีวิธีง่ายๆนะครับผมในการ ในการคำนวณสารอาหารเนี่ยเราก็เข้าไปเลยครับ ที ดี อี Calculator อันนี้นี่ผมกดไปแล้วนะผม ที ดี อี Calculator นะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับผม อันแรกนะครับผมเว็บ ที ดี อี calculator dot net นะครับ เข้าไปปุ๊บ อ่า ผมมีอายุ อ่ะ เท่านี้นะ น้ำหนักก็ประมาณนี้นะครับ จะเอาเอาเลขกลมๆก็ได้ จะได้คิดง่ายๆนะครับผม จะได้จำง่าย อ่า แล้วก็สูงเท่านี้ อ่า ตัวนี้เนี่ย ผมเคยบอกไว้แล้วว่า sedentary คือ อ่า ไม่ ไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับผม หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ก็คือ light exercise คือ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ moderate ปานกลางก็ สามถึงห้า heavy ก็คือ หกถึงเจ็ด วันเลยนะครับผม แล้วก็ระดับนักกีฬานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรมากก็ประมาณอ่า light weight นะครับ สมมตินะ สมมติผม light weight นะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ fat body fat เนี่ย ได้จากเครื่องที่วัด in body นะครับผม ถ้าเกิดมีเนี่ย มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย มันจะเขียนเห็นข้างหลังเห็นไหมว่า get body fat caliper here นะครับผม ก็คือเหมือนกับให้เราไปวัดด้วย caliper อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แล้วกดคำนวณไปเลยนะ ปึ๊บ อย่างนี้ โอเค พอมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับผม นี่มันจะบอกเลยเห็นไหมว่า maintenance cutting แล้วก็ bulking เนี่ย มันต้องใช้เท่าไหร่ ใช้สารอาหารเท่าไหร่บ้างนะครับผม มาเริ่มกันจาก maintenance คืออะไรก่อนนะ maintenance เนี่ย maintenance มันคือการมันแปลตรงๆว่าคงไว้คงอยู่นะครับผม ก็คือการแบบ รักษา อ่า แล้วก็คงไว้ให้มันกล้ามเนื้อมันไม่หาย ให้ไขมันมันไม่เพิ่ม อ่านั้นนะครับ ก็คือ maintenance นะ ก็น้ำให้น้ำหนักมันคงที่อยู่ประมาณเดิมๆนะครับผม ในการที่คุณจะ maintenance ได้เนี่ย คุณก็ต้องกิน อ่ะ อย่างน้อยก็คือ มันจะมีสามสูตรเนาะ อันนี้เป็น moderate carb ก็คือกิน carb แบบปกตินะครับผม อันนี้ lower carb ก็คือกิน carb ต่ำกว่าเกณฑ์ แล้วก็ higher carb คือกิน carb เยอะนะครับผม อันนี้กินแป้งเยอะนะ ก็มาดูกันทีละตัวเลยนะครับว่ามันยังไงบ้างนะครับผม ตัวแรกเนี่ย moderate carb เนี่ยของผมน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า นะ เขาให้กินโปรตีนประมาณคูณสองป่ะเจ็ดสองสิบสี่อืมประมาณคูณสองน้ำหนักตัวสองกว่าๆนะผมก็คือกินเกินได้ผมบอกแล้วว่าโปรตีนกินเกินได้ก็ประมาณร้อยหกสิบห้า แต่แต่เวลาผมกินก็ปกติก็ไม่ถึงหรอกครับก็ประมาณเจ็ดสองก็ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบกรัม นะผมก็ก็ยากแล้วนะเอาจริงๆก็ยากแล้วนะผม fat แปดหกแปดสิบหกกรัมแล้วก็ carb ร้อยเก้าสิบสามกรัมนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ moderate carb นะพอ low carb เนี่ย carb มันก็จะลงมาเห็นไหม carb ลงมาเนี่ยแต่มันก็ต้องไปเพิ่มให้อย่างอื่นอย่างเช่นไขมันแล้วก็โปรตีนนะครับผมถ้าเกิดคุณลด carb เนี่ยคุณต้องไปแชร์ให้กับไขมันแล้วก็โปรตีนเพื่อที่จะ maintain นะครับผม แล้วอืมประมาณนี้แล้วก็ high carb เนี่ยแสดงว่า carb มันต้องเยอะถูกปะ carb มันต้องเยอะพอ carb มันเยอะเสร็จเนี่ยคุณก็ไปลดอย่างอื่นแทนก็เป็นร้อยไป ไปลดอ่าโปรตีนนะแต่ตอนแรกเป็นสองร้อยยี่สิบก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่าเดิมแล้วก็ fat นะครับผมก็ไปลดลงนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถกินแบบ high carb ได้นะครับผมแล้วแต่นะคือสามารถสลับได้นะครับไม่จำเป็นว่าเฮ้ยฉันต้องทำแต่ moderate carb เท่านั้นฉันต้องทำแต่ lower carb เท่านั้นอย่างเงี้ยคุณสามารถสลับไปสลับมาได้นะผมวันนี้กินอย่างนี้พรุ่งนี้กินอย่างนี้คือมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะผม อ่ามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องใช้อ่ะในแต่วันนั้นๆนะครับผมสมมุติว่าคุณ อ่าต้องการที่จะอยากได้แรงเยอะหน่อยเอาไปเล่น weight อย่างเงี้ยคุณก็ กิน higher carb ในวันก่อนเล่นนะผมก็คือกิน carb เยอะนั่นแหละนะแล้วไปลงอย่างอื่นก็น้อยนะครับผมคุณก็จะมีแรงไปเล่น weight นะครับแต่ถ้าเกิดวันนั้นคุณแบบเฮ้ยฉันไม่อยากแบบไม่อยากทำอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือฉัน ฉันไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็กินแบบ low carb อย่างงี้ก็ได้หรือว่า moderate carb ก็ได้นะผมได้หมดเลยนะผมไปไปดู ไปดู cutting กับ bulking กัน คือ cutting เนี่ยมันแปลว่าตัด ลด อะไรพวกเนี้ยครับคือก็คือลดน้ำหนักนั่นแหละนะผม cutting อ่าไปดูนะครับ cutting เนี่ยคือเอาเอาง่ายว่าสามตัวเนี้ยเออผมลืมบอกไปนิดนึงคือเอาง่ายว่าสามเลขสามตัวเนี้ยครับถ้ามันบวกกันปุ๊บเนี่ย แล้วคิดมาเป็นแคลเนี่ยมันจะได้ประมาณเนี้ยครับคือมันคิดเป็นอ่า ที ดี อี ของผมมาแล้วต่อวันนะครับอันนี้คือกรณีอันนี้นะอย่าลืมว่ากรณีอันนี้คือ light weight นะครับผมเอ้ย light exercise นะคือเนี่ยมันคือออกกำลังกายแบบน้อยนะครับผมแต่ถ้า sedentary ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะผมเนี่ยผมลองเปลี่ยนเป็น sedentary ก็ได้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะ สัดส่วนมันจะเปลี่ยนไปนะครับผมตามวันและเวลาที่ เรา อ่าเราทำกิจกรรมนะครับผมว่าเราทำกิจกรรมมากน้อยขนาดไหนนะครับสมมุติว่า เป็นเป็น lightweight เหมือนเดิมนะจะได้จับง่ายๆโอเค มาดู lightweight cutting เนี่ยสมมุติว่าในวันที่คุณออกกำลังกายเนี่ยคุณอยากจะลดน้ำหนักไปด้วยนะผมคุณก็กินตามนี้นะผมอันนี้คือ moderate carb นะครับ เหมือนกันนะครับหลักสูตรเหมือนกันเลยว่าถ้าเกิดว่า อ่า carb มันเยอะเนี่ย carb มันเยอะโปรตีนมันก็จะ น้อย อืมมันก็น้อยลงนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าเราเอา carb น้อยเนี่ยโปรตีนมันก็จะเยอะอย่างเงี้ยครับมันเราจะเราจะไปเน้นโปรตีนแทนเราจะไม่เน้นไขมันนะ คือไขมันเราก็เพิ่มได้ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่มเยอะเท่าโปรตีน คุณสังเกตว่าอันเนี้ยไขมันอ่ะมันเพิ่มแค่หกจากหกสิบหกมาเจ็ดสิบหกเห็นไหมมันเพิ่มแค่สิบแต่โปรตีนเนี่ยมันเพิ่มแบบหลายหลายสี่สิบประมาณนะ ประมาณนะ ประมาณสี่สิบ นะครับผมมันเพิ่มค่อนข้างเยอะ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากไขมันเนี่ยแคลอรี่มันค่อนข้างสูงนะครับ แล้วโปรตีนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าไขมัน แล้วก็โปรตีนเนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไร <coughs> ยิ่งเยอะยิ่งดีนะผมหมายถึงว่า กินเยอะมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้แบบการเผาผลาญเนี่ยเยอะขึ้นด้วย มันก็จะทำให้อ้วนยากขึ้นนะครับ ไขมันเนี่ยกินเยอะๆมันก็เกินไปมันก็จะไปสะสมในร่างกายนะครับ ก็เลย ก็เลยกินเป็นโปรตีนดีกว่านะครับผมในช่วงที่ low carb นะครับ แล้วก็ higher carb ก็คือ carb เยอะนะครับผมก็ตามนั้นก็จะไปลด fat แล้วก็ลดโปรตีนลงนะครับผมตามนี้เลยนะ cutting ก็คือลดน้ำหนักนะครับผมถ้าเกิดคุณอยาก cutting คุณก็กินตามนี้นะครับผมลดน้ำหนักช่วงที่คุณอยากจะลดนะนะอืม ถ้าเกิดว่า bulking ต่อไป bulking ก็คือมันหมายถึงว่า เราอยากที่จะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยจุดประสงค์อะไรบางอย่างนะครับผมอย่างเช่นไปเพิ่มหนักเพื่ออยากตัวใหญ่ขึ้นส่วนตัวหรือว่าอยากจะไปเพาะกาย อยากจะไปแบบ เปลี่ยนรูปร่างนะครับผมก็ให้กินแนว bulking bulking นะครับมันหรือคนไทยเขาเรียกว่า bulk bulk ใช่ไหม bulking นะครับผม ก็กินตามนี้นะครับผมอันนี้จะสารอาหารมันจะเยอะกว่า maintain แล้วก็มันจะเยอะกว่า cut นะครับมันจะเยอะที่สุดนะผมมันจะเน้นเรื่องของสารอาหารให้เยอะนะครับผมในทุกๆทุกๆอย่างเลยนะไม่ใช่ว่าจะ carb เยอะอย่างเดียวหรือว่าจะ อ่า <coughs> จะโปรตีนเยอะอย่างเดียวนะคือมันเยอะทุกอย่างนะไขมันมันก็เพิ่มนะครับผมคือมันเพิ่มมาทั้งสามอันนะครับในความเป็นจริงคือ อาหารหนึ่งอย่างครับมันมีทั้งสาม องค์ประกอบอยู่แล้วมันมีทุกอันอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ได้แบบ มันมีทั้งโปรตีน fat แล้วก็คาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วมันไม่ ยากนะที่จะเป็นแบบ fat ศูนย์ carb ศูนย์อะไรเงี้ยยากมากนะครับผมยากคือถ้าเกิดเป็นอาหารพวกธรรมชาติแบบหมูไก่อะไรพวกนี้นะเนื้อสัตว์อ่ะก็มันก็มีมีอยู่บ้างนะครับผมโอเค bulking นะครับผมเรื่องของ bulking เนี่ยก็เพิ่มทุกอย่างเลยจากตอนแรก จาก maintain แล้วก็ cut เนี่ยจะเยอะที่สุดนะครับผม อันนี้ต้องกินหนักคือมันต้อง push ตัวเองนิดนึงอ่ะอันเนี้ยคือถ้าบวกกันอ่ะสามอันเนี่ย จากตอนแรกที่เรากินแค่ สองพันสองร้อย ใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย อย่างเงี้ย สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเราก็ต้องแชร์ แชร์มาที่โปรตีนอ่ะสองร้อยสามสิบ กรัม fat หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้า แล้วก็คาร์โบไฮเดรตสองร้อยสามสิบหกเนี่ยสัดส่วนก็คือมันมันเยอะขึ้นมากคุณก็ต้องกินเพิ่มขึ้นมากนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มน้ำหนักจริงๆนะผมให้ดูระหว่าง maintenance กับ bulking มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะครับผม คือโปรตีนเนี่ยเพิ่มมาแน่นอนอยู่แล้ว ประมาณ สี่สิบ กรัมได้ สี่สิบ กรัมนี่ก็เยอะนะ ประมาณอกไก่สองชิ้นเลยนะผม อกไก่ชิ้นเท่าฝ่ามือสองชิ้นนะ เยอะนะครับ แล้วก็ carb จาก อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มาเป็น อ่า สองร้อยสามสิบหก เนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะครับผม คือข้าวดีๆอีกจานหนึ่งเลย นะครับผม เพิ่มได้นะครับผม ประมาณอีกถ้วยเล็กหนึ่งอ่ะ อืม ข้าวประมาณอีกถ้วยเล็กหนึ่งนะ เมื่อกี้พูด พูดถึงเรื่องของ bulking กับ maintenance ใช่ไหม ไขมันมันก็เพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะผม เพิ่มมาเยอะ เยอะอยู่นะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม ถึงสอง มาเป็น สองร้อยสามสิบหก นะ อ้าว ดูผิด เอ่อ ประมาณ แปดสิบหก มาเป็น หนึ่งร้อยห้า นะครับ มันก็เพิ่มประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กรัม ประมาณ ประมาณนั้นนะครับผม ก็เยอะนะ คือ แต่ว่ามันก็จะน้อยกว่าสารอาหารอื่น เพราะว่าเนื่องด้วยไขมันมันแคลอรี่มัน มันเยอะนะครับผม แล้วมัน มันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานในการย่อยน้อย มันเรียกว่าอะไร จะพูดว่ามันย่อยง่ายก็ ก็ไม่ ก็ไม่ ไม่ผิดนะครับผม แต่ถ้าโปรตีนเนี่ยมันต้องใช้พลังงานในการย่อยเยอะ มันก็เลยให้ความสำคัญกับโปรตีนมากกว่า มันก็เลยโปรตีนเยอะนะครับผม โอเค ผมสรุปให้ง่ายๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่ผอมนะ คนที่ผอมต้องการที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่มน้ำหนักนะผม ให้คุณกินแนว bulking นะครับผม คุณสามารถกินสลับกันได้นะ moderate carb lower carb higher carb เนี่ย คุณสามารถกินสลับกันได้เลย วันหนึ่งคุณจะอยากจะกิน lower carb ก็ได้ อีกวันหนึ่งคุณจะอาจจะกิน higher carb ก็ได้ moderate carb ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะคุณอยากจะกินแบบไหนนะครับผม สามารถกินผสมผสมกันได้สลับกันได้นะครับผม แล้วแต่คุณเลยนะครับผม อันนี้คือต่อวันนะ ต่อวันนะครับ สำหรับคนผอมที่อยากจะเพิ่มนะ แต่ว่าก็ต้องสู้นิดนึงนะครับผม เพราะว่าจาก จาก maintain เนี่ย ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กำลังน้ำหนักลง หรือว่าน้ำหนักคงที่มันไม่ค่อยลงเนี่ย คุณลองดู อ่า maintenance นะครับผม กับ bulking มันเปรียบเทียบเลยนะ ว่ามันต้องกินมากขึ้นขนาดไหนนะครับ มันก็จะเห็นภาพว่าเราต้องกินอาหารเพิ่มขึ้นเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากจะผอมนะครับ เป็นคนส่วนใหญ่ก็คงอยากจะผอมกันเนาะ เป็นแบบว่าลดไขมันลดน้ำหนักอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะต้องดู maintenance คู่กับ cutting นะครับ ว่าคุณเนี่ยควรจะ อ่า ลดอาหารลงขนาดไหนนะผม อย่างเช่นโปรตีนนะ ดูของ moderate carb อย่างเดียวนะ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัม กลายมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กรัม ก็ค่อนข้างลงมาประมาณ สามสิบ นะครับผม ประมาณ อืม ประมาณ สามสิบ กรัมนะครับผม ก็ประมาณอกไก่ลดลง หนึ่ง ชิ้นนะครับผม ต่อมาเป็นไขมันนะครับ แปดสิบหก ลงมาเหลือ หกสิบหก นะครับ ก็ ยี่สิบ ยี่สิบ กรัมเนาะ เออ ก็ คือถามว่ามันเยอะไหมมันนิดเดียวครับผม แค่ ยี่สิบ กรัมของไขมันเนี่ย ใช่ ยี่สิบ กรัมไขมันนี่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม ไม่เยอะนะครับ ประมาณน้ำมัน นิดนึงอ่ะอืมอันนี้อันนี้จำจำแม่นๆไม่ได้นะครับผม อ่าร้อยเก้าสิบสามกรัม carb นะ ถ้าเกิดเป็น cutting ก็คือเหลือร้อยสี่สิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้าก็ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ ก็ประมาณสี่สิบกรัมนะครับผมสี่สิบกรัมก็ไม่เยอะนะครับผมคือต่างกันไม่มากครับไอจาก maintain ลงมา cutting เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมแค่คุณลดปริมาณสารอาหารลงไม่ไม่เยอะนะผมก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้แล้วนะครับผมถามว่าลดน้อยกว่านี้ได้ไหมลดน้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะผมได้นะแต่อย่าลืมว่าต้องห้าม ลงมาเหลือ ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมอันนี้คือกรณีของผมนะก็ประมาณนี้เลยนะผมอย่างอื่นก็เหมือนกันครับผมสัดส่วนเหมือนกันเลยนะผมก็จะไปแชร์ให้อย่างอื่นนะครับอย่างเช่น low carb ก็ low carb ถ้า carb มันต่ำก็จะไปแชร์ให้ fat กับโปรตีนแต่ถ้า higher carb carb สูงมันก็จะไปลด fat กับโปรตีนนะครับผมอันนี้เข้าใจง่ายเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่แบบ ผอม และอยากจะมีกล้ามก็แนว bulking นะครับสรุปให้อีกทีหนึ่งนะผอมอยากจะมีกล้ามอยากน้ำหนักขึ้นกินแนว bulking นะครับ cutting กินสำหรับคนที่แบบอยากจะตัดอยากจะลดน้ำหนักลงนะครับผมแล้วก็ maintenance นะครับก็กิน ให้อ่าอยากจะคงไว้ให้มวลกล้ามเนื้อมันไม่หาย ให้น้ำหนักมันไม่ลดมากนะผมให้เปอร์เซ็นต์ fat มันก็ไม่ได้ลดมากนะผมอ่ะประมาณนี้นะผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ fat อะลดลดไว้ก็ดีนะอืม maintenance ก็คือแบบคงไว้อะคงไว้ให้มันแบบมวลกล้ามเนื้ออยู่ประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้แบบลดไม่เพิ่มนะ อ่ะ เดี๋ยวแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับอย่าลืมว่าผมกดในเรื่องของ Light Exercise นะ อันนี้คือในวันที่เราออกกำลังกายเบานะครับผมในวันที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราต้องกินเท่านี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดวันที่คุณ sedentary เนี่ยคุณก็ต้องกินเท่า sedentary นะครับคุณต้องไปดูของ sedentary นะครับ นะ คุณก็ต้องไปดูของ sedentary นะถ้าเกิดคุณแบบ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือว่าไม่ไม่ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับผมหรือว่าออกกำลังกายแค่แบบอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปดู light exercise นะถ้าถ้าเกิดมีการออกกำลังกายอาทิตย์ละวันนะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ออกกำลังกายเลยสักวันทั้งเดือนอย่างเงี้ยคุณต้องมาดู sedentary นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมวิธีการดูง่ายๆคล้ายๆกันนะครับผม โอเคประมาณนี้เนาะ แล้วก็เน้นย้ำนะครับเรื่องของ บี เอ็ม อาร์ นะมันเป็นค่าการเผาผลาญพลังงานพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ในแต่ละวันนะครับมันหมายถึงว่าเวลาเราลืมตาตื่นมาปุ๊บ แล้วเราก็คือหลับไปเลยนะครับคือไม่ได้ขยับตัวนะครับเหมือนอารมณ์แบบว่าผู้ป่วยที่นอนบนเตียงแบบเนี้ยเขาก็ต้องการพลังงานนะครับเขาต้องกินไม่กินไม่ได้นะผมก็ต้องเผาผลาญนะครับผมอ่ะอ่ะกระเพาะต้องย่อยสมองยังต้องคิดอยู่นะสำหรับผู้ป่วยที่อยู่บนเตียงนะ เออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ